ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ฟันธงเลข สามตัวกัน วันที่ สิบหก กันยายนงวดที่จะถึงนี้ เรามาดูว่า เราฟันธงได้เลขตัวไหนบ้าง เลขหลักสิบงวดวันที่ สิบหก กันยายน ถ้าเราจะไปเลือก สลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลือกเลข สอง ห้า แล้วก็ แปด วันที่ สิบหก กันยายนงวดหน้า สูตรนี้ หลายหลายงวดที่ผ่านมายังไม่ผิด อย่างงวดนี้ แปด หนึ่ง สี่ เลขที่ออกหลักสิบเป็นเลขสี่ เลขที่ออกหลักสิบเป็นเลขสอง เลขห้า เลขหก และงวดที่ผ่านมาหลักสิบออกไปที่เลขห้านั่นเอง แบบนี้ ถูกต่อเนื่อง เรามาดูงวดวันที่ สิบหก กันยายน เลขที่คิดได้คือ สอง ห้า แปด หลักสิบตัวไหนจะออก แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาจับคู่สามตัวกัน หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว หลักหน่วยก็มีแค่ตัวเดียว มาจับคู่หลักสิบ สามตัวนี้จะได้เลขสามตัวสามชุดนั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดู เรามาดูที่ไปที่มาของตัวเลขกัน นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ก่อนที่เราจะมาดูวันที่ สิบหก กันยายน เรามาดูงวดที่ผ่านมาก่อน เรามาดูจุดขยันออกในแต่ละหลักว่าเราใช้จุดไหนบ้างในการคำนวณตัวเลขนั่นเอง ตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้ในแต่ละหลัก นี่คือหลักร้อยใช้จุดนี้ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบสองตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่สองนั่นเองของเลขหน้า จุดขยันออกหลักสิบใช้หลักพัน หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยครั้งที่สองเลข ท้ายบวกกันสองครั้ง หลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่น หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดขยันออก ในแต่ละงวดผมได้วงตำแหน่งเอาไว้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบวกเลขกัน สูตรของเราใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน เรามาดูที่ หลักร้อยก่อน แปดบวกห้าบวกสอง เราก็ตั้งเอาไว้ แปด บวกห้า บวกสองนั่นเอง แบบนี้ หลักสิบ หนึ่ง สอง ห้า ห้า เลขห้าตัวนี้สองครั้ง หนึ่ง บวกสอง บวกห้า และบวกห้านั่นเอง แบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วย หนึ่ง สอง เก้า ตั้งหนึ่ง บวกสองและบวกเก้านั่นเอง เราจะไปบวกที่หลักสิบก่อนเริ่มต้น หลักสิบจะมีแค่สามตัวเท่านั้น หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามนั่นเอง ได้สิบสามเราเอาค่าแค่เลขสามตัวท้ายมาตั้ง สาม ให้เพิ่มครั้งละสามแต้มจะได้เลขหก เพิ่มสามแต้มจะได้เลขเก้านั่นเอง เราฟันธงเลขหลักสิบคือสาม หก เก้า เพิ่มครั้งละสามแต้ม ทีนี้เราไปดูหลักร้อยบ้าง แปดบวกห้า สิบสาม สามบวกสองได้ห้า เราก็ตั้งเลขห้า เพิ่มเป็นหก เพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปด และก็เป็นเก้า เลขจะมีห้าตัว หลักหน่วยก็เหมือนกันบวกกันได้สิบสองคือสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก มีทั้งหมดห้าตัวนั่นเอง ทีนี้หลักร้อยกับหลักหน่วย เราต้องตัดให้เหลือแค่ตัวเดียว วิธีการตัดหลักร้อยให้เราวงไปที่หลักร้อยที่สองกับหน่วยที่สองตรงนี้ของเลขท้ายนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยให้วงไปที่หลักหน่วยที่สองเลขหน้ากับหลักสิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง จุดนี้สำคัญนะครับ จะเป็นตัวตัดนั่นเอง ห้ากับสองมาตั้ง ตั้งบวกกันนะครับ ตรงนี้สองกับหนึ่งมาตั้ง ตั้งบวกกัน ฝั่งหลักร้อยอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขหนึ่ง ส่วนฝั่งหลักหน่วยอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขสอง เพราะว่าในแต่ละหลักจะมีสามจุดนั่นเอง เราก็บวกกัน ห้า สองบวกเจ็ด เจ็ดเป็นแปด คู่มิตรเลขแปดจะเป็นเลขสามนั่นเอง หรือให้ทุกคนบวกห้าก็ได้เหมือนกัน เราเรียกคู่มิตร ตรงนี้สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า คู่มิตรเลขห้าจะเป็นเลขศูนย์หรือบวกห้านั่นเอง ทีนี้วิธีการฟันธงตัวเลข เราก็เอาข้างบนกับข้างล่างมาเทียบกัน ตัวไหนที่ชนกันหรือว่าซ้ำกันเราดึงออกมาเป็นตัวเด่นนั่นเอง ตัวไหนที่ชนกันเราก็ดึงออกมาเป็นตัวเด่นนั่นเอง จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น สรุปแล้วเราเลือกเลขแปดไปใส่หลักร้อย แบบนี้ และเลือกเลขห้าไปใส่หลักหน่วยแบบนี้ ก็จะได้เลขสามตัวสามชุด ไปเสี่ยงหวยรัฐบาลนั่นเอง วันที่หนึ่งสิงหาคมคำนวณออกวันที่สิบหก เลขที่ออกแปดหกห้าแบบนี้เราตัดตัวเลขถูกทุกหลักเลยแปด หลักสิบมีหกหลักหน่วยมีห้า ถูกรางวัลได้ แบบนี้ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้อง แล้วก็วงตำแหน่งขยันออกจุดเดิมห้ามเปลี่ยนจุด ไปที่หลักร้อยก่อนแปด หก เจ็ด แปด บวกหก และบวกเจ็ด หลักสิบ สี่ เจ็ด เก้า เก้าตรงนี้สองครั้งอย่าลืมนะครับ สี่ บวกเจ็ด บวกเก้าและบวกเก้านั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยเก้าศูนย์สาม เก้าบวกศูนย์และบวกสามนั่นเอง เราก็ไปบวกที่หลักสิบก่อน เป็นอันดับแรกสี่ เจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบเป็นสิบเก้า เราก็เอาแค่เลขเก้ามาตั้ง เพิ่มสามก็จะได้สิบสองก็คือสองเพิ่มสามจะได้เลขห้านั่นเองเพิ่มครั้งละสามแต้ม ทีนี้เราจะไปบวกที่หลักร้อยบ้างแปด หก สิบสี่ สี่ เจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสอง เป็นสามเป็นสี่และเป็นห้า หลักหน่วยได้สิบสอง สองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าและก็เป็นหก ทีนี้เราจะตัดหลักร้อยกับหลักหน่วยมาอย่างละหนึ่งตัวไปวางข้างหน้าและข้างหลัง วิธีตัดวงไปที่เดิมหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง และหน่วยที่สองเลขหน้าสิบที่สองเลขท้ายนั่นเองสองจุดแรกเก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าแบบนี้และเจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปด ทีนี้อีกตัวหนึ่งฝั่งหลักร้อยจะเป็นเลขห้านั่นเองครบห้าครบสามตัวนะครับ หลักหน่วยจะเป็นเลขหนึ่ง เราก็รวมแต้มกัน เก้า เก้า สิบแปดบวกห้าเป็นสิบสามคือสาม คู่มิตรเลขสามเป็นเลขแปดหรือบวกห้าเข้าไปนั่นเอง เจ็ด แปด สิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกคู่มิตรเลขหกจะเป็นเลขหนึ่งหรือบวกห้านั่นเอง วิธีเลือกเหมือนเดิมเราก็ดูแถวข้างบนกับแถวข้างล่าง ตัวไหนที่ชนกันเราก็ดึงออกมาจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฟันธงที่หลักร้อย จะมีตัวเดียวเท่านั้นฟันธงไปที่หลักสิบเออไม่ใช่หลักหน่วยนะครับหลักสิบเรามีสามตัวแล้วนะครับเอาสามไปวางข้างหน้า เอาสามไปวางข้างหน้าและหกไปวางข้างหลังนั่นเอง ก็จะได้เลขงวดละสามชุด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกสิงหาออกวันที่ หนึ่งกันยายนออกสามห้าหก แบบนี้เลขสามหลักร้อยถูกเลขห้าหลักสิบถูกเลขหกหลักหน่วยก็ถูกเช่นกัน ชุดที่ถูกก็จะมีชุดหนึ่งแบบนี้ สูตรตัวนี้มีความแม่นยำสามารถนำไปพิจารณาในการเลือก ซื้อหวยรัฐบาลได้ ใครที่สนใจแนวคิดแบบนี้ ไปเสี่ยงโชคแบบรู้ที่ไปที่มา เราสามารถติดต่อรับสูตรได้ ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สอง นั่นเองเบอร์นี้ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ทักมาทางไลน์ได้ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันสำหรับใครที่ไม่มีไลน์ก็โทรมาได้ สูตรที่ส่งไปให้ ผมจะวงจุดขยันออกให้ทุกจุดเลย และจะวงตัวตัดไปด้วย อันนี้คือสองจุดแรกและจะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้เราจะบอกด้วยว่าเอาตัวไหนมาวาง หลักหน่วยก็เช่นกัน เราจะบอกตัวนี้ด้วยว่าเอาตัวไหนมาวางตรงนี้ คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนงวดละสามชุดเท่านั้นเอง ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สอง เบอร์ ไอ ดี ไลน์ หรือจะโทรก็ได้ เรามาดูงวดหน้าวันที่ สิบหก กันยายน หลักร้อยสาม สาม สอง สาม บวกสามและบวกสอง หลักสิบ หก สอง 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 ตรงนี้สองครั้ง หก บวกสอง บวกสองและบวกสองนั่นเอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ บวกสาม และบวกสองนั่นเองเราก็ไปบวกหลักสิบก่อน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นั่นเอง เราก็เลือกเฉพาะเลขสองมาตั้ง สอง สาม และก็ สี่ นั่นเอง อ่าไม่ใช่ครับ สอง ห้า และก็แปดต้องขอโทษทีครับหลักสิบตัวนี้ ต้องเพิ่มครั้งละ สามแต้มนั่นเอง แบบนี้ สอง ห้า แปด นะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง นะครับทีนี้ไปดูหลักร้อยนะครับ หก เจ็ด แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งและเป็นสองนั่นเอง สาม สองได้ห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านั่นเองนี่คือหลักร้อย วันที่ สิบหก กันยายนนี่คือหลักสิบ สอง ห้า และก็แปด นะครับนี่คือหลักหน่วย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าจับคู่กันทั้งหมดผมจับคู่ เป็นตัวอย่าง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่คือหลักร้อย สอง ห้า แปด นี่คือหลักสิบ อันนี้ สอง ห้า แปด นะครับเพิ่มครั้งละสามแต้ม และ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือหลักหน่วยนั่นเองถ้าจับคู่โครงสร้างจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครได้สูตรไปแล้ว หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว เราวงไปที่หลักร้อยหลักหน่วย ครั้งที่สองของเลข ท้ายนั่นเอง เราวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าสิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง สองบวกศูนย์ สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกอีกตัวหนึ่งว่าเอาตรงไหนมาบวก เอาตรงไหนมาบวกบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้มเป็นคู่มิตร เลขห้าตัวนี้จะมีตัวเดียว ที่ซ้ำกันหรือชนกันนั่นเอง เอามาวางข้างหน้าสอง ห้า แปดวางข้างหลังสอง ห้า แปดจะได้เลข สามตัวสามชุดนั่นเอง ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเอง ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สอง เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน เรื่องสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับทักทางไลน์ก็ได้โทรมาก็ได้ ทีนี้ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เรามาลุ้นกันวันที่ สิบหก กันยายน ชุดไหนจะออกตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ